โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง TKx อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาคอนเทนต์เดิมของเรานะครับผมเป็นคอนเทนต์ปั้น ไอ ดี นะครับผมซึ่งเดี๋ยว ไอ ดี เนี้ยผมมีแผนว่าจะปั้น ไอ ดี แล้วก็จะแจกคนดูนะครับผมแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะแจกช่วงไหนเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะแต่ว่าอีกประมาณสองเดือนนะครับผมจะเป็นปีใหม่ผมอาจจะในใจนะอาจจะมีแบบอาจจะเก็บไว้แจกปีใหม่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับผมก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมในการปั้น ไอ ดี นี้นะครับผมแล้วว่าเราจะปั้นไปถึงแบบช่วงสิ้นปีนี้นะครับผมว่าแบบ ไอ ดี จะโหดขนาดไหนแล้วก็สุดท้ายผมก็จะเอามาแจกนะครับผมก็จะแจกให้คนดูทุกคนนะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับได้ทุกคนเลยนะครับผมเป็นแค่น้องๆนะครับผมกดติดตามพี่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการปั้น ไอ ดี นี้กันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาทำกิจกรรมหรือว่ามาจัดกิจกรรมใน Free Fire นะครับผมเป็นการปั้น ไอ ดี นะก็จะมีเป็นชุดนี้นะครับผมเป็นชุดใหม่นะครับผมนักแข่งทองนะก็เป็นเสื้อที่แบบค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมเป็นเสื้อย้อมอีกแล้วนะครับผมไอเสื้อแบบเนี้ยน่าจะมีทั้งหมดสามสีแล้วนะน่าจะน่าจะมีถ้ารวมเอซุดด้วยอะไรพวกนี้น่าจะเยอะแล้วนะแล้วก็แบบเป็นพวกทรงผมอย่างเงี้ยก็ถือว่าเท่อยู่นะคล้ายๆแบบหมวกนี้ก็คือหมวกสเก็ตบอยนะส่วนผ้าปิดปากก็โอ้โหเหมือนมากคนดูทุกคนน่าจะรู้นะว่ามันคืออะไรส่วนกางเกงโอ้โหเป็นกางเกงแบบช่วงนี้มันขายย้อมแมวอย่างเดียวแล้วอะเกม Free Fire นะขายแต่ย้อมแมวแล้วแล้วก็จะมีเป็นพวกท่าทางนะครับผม น่าสนใจนะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะอ่าเนี่ยเหมือนไอ้หมวกตัวเนี้ยที่ผมหมายถึงอะเหมือนมากแล้วก็ของก็จะมีประมาณนี้ละส่วน skin ปืนนะครับผมมีห้าโทเค็นนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะจัดอะไรกันดีนะครับผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปเติมกันก่อนนะครับผมเพราะว่าผมแบบไม่ได้เข้ามาแล้วแบบเพชรไม่มีเลยนะครับผมหลังจากที่แบบเราไม่ได้ทำ ไอ ดี นี้นะครับผมไม่ได้ปั้นนานแล้วนะก็ตอนนี้มีอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันแล้วนะเนี่ยดูดิจากปั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับผมจนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนะห่างหายไปนานแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ทำคลิปล่าสุดน่าจะประมาณขึ้นห้าสิบ ห้าสิบสี่วันนะเท่าที่จำได้เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปเติมโค้ดแล้วก็เดี๋ยวจะไปเติมเกมมันก่อนดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมกดไปที่เติมเงินแล้วก็กดไปที่เติมโค้ดแล้วครับผมแล้วก็กรอกโค้ดนี้เข้าไปอ่าไม่ใช่เอาใหม่ครับผม TKx หนึ่ง สอง สามนะครับผม TKx สี่ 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 เราไปเติมแพ็คนี้ได้นะครับผมนี่เติมเกมแล้วก็ Free Fire เนี่ยครับผมแพ็คนี้นะสามารถเติมได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรเลยนะครับผมสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ช่วงคนแรกๆครับผมสามคนแรกก็จะมีสิทธิ์ได้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเติม ยู ไอ ดี นี้กันก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจัดเป็นแพ็คนี้เลยแล้วกันนะผม สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะครับผมกดเติมไปเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้าไวแค่ไหนนะครับผมมานี่ครับผมเข้าแล้วนะครับผมก็เพียงแค่ สามสี่ วินะครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้เราก็กลับมาอยู่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู วี ไอ พี กันก่อนดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็อยู่ Prime สี่แล้วนะครับผมเติมอีกหมื่นหนึ่งนะเพื่อขึ้น Prime ห้าก็เยอะอยู่นะเนี่ยปกติผมจะจับ ไอ ดี Prime แปดอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ใช่ ไอ ดี ที่เติมเองอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบไม่เท่าไหร่นะแต่อันเนี้ยผมเติมไปเยอะแล้วนะยัง Prime สี่อยู่เลยนะน้องๆแล้วแบบบางคนนะน่าจะเติมไปเยอะนะกว่าจะแบบ Prime สี่ Prime ห้านะผมเติมไปเยอะมากนะยัง Prime สี่อยู่เลยก็ถือว่าแบบเติมเยอะแล้วนะช่วงช่วงนี้ ไอ ดี เนี่ยผมเติมไปน่าจะประมาณ ห้าพัน แล้วนะแต่ว่าผมเติมแบบครั้งละพันแต่ว่าแบบซื้อชุดนี้ ชุดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เล่นเลยนะถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่นะครับผม ไอ ดี นี้เน้นเติมอย่างเดียวนะครับผมก็เป็น ไอ ดี แบบเวลสามสิบเนี่ยค้างมานานแล้วนะ rank อะไรพวกเนี้ยน่าจะค้างมานานละมาเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่านะครับผมก็ของ ไอ ดี นี้นะครับผมก็มีหัวนี้นะครับผมมีแค่นี้เลยนะไม่มีอะไรเลยนะตอนได้มาก็ไม่มีอะไรเลยผมมาเติมเองหมดเลยนะครับผมเนี่ยดูดิสูตรฮงสูตรไฮแล้วพวกนี้ผมเติมเองหมดเลยนะก็วันนี้ก็ถือสานะครับผมกลับมาเติมกันอีกนะครับผม ไอ ดี นี้นะกลับมาปั้น ไอ ดี กันต่อนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่านะครับผมเท่าที่ผมดูกิจกรรมแล้วก็มีแค่กิจกรรมนี้นะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมนักแข่งทองนะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมถ้าเกิดเพชรเหลือเดี๋ยวเราจะไปจัดอ่าปืนอัพแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนปืนอัพตอนนี้มีปืนเวลอะไรบ้างโอ้เวลสามกระบอกเดียวนะมาครับผมเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าครับผมครั้งแรก let's go มาครับผมมี ice wall ด้วยนะครับผมอันนี้อะไรอ่ะออกไหมครับผมโอ้โหไม่ออกโบนงโบนัสเลยนะอันนี้คืออะไรโอ้ยกระเป๋าโอ้ยกระเป๋าเฟี้ยวนะกระเป๋าดาบนะต้องมีนะไปครับผมขอแบบได้เลยได้ไหมแบบไม่ต้องแลกเลยนะอ่ะครับผมมาครับมาครับโอ้ไม่ได้เลยนะไปครับผมรอบที่สามตอนนี้เรามีเหรียญอยู่แล้วด้วยนะครับผมอีกร้อยหนึ่งนะก็จะประหยัดงบของเราไปอีกเยอะเลยนะครับผมอีกครึ่งหนึ่งเลยอะแล้วก็สุ่มหายครึ่งหนึ่งนะครับผมครั้งละประมาณสิบ สิบห้านะสิบเก้านะประมาณนี้ผมใช้ไปประมาณแปดร้อย เก้าร้อยเพชรนะจะได้แล้วนะใกล้จะครบแล้วนะครับผมไปกันต่อ อุ้ยอุ้ยผมได้ชุดปะเนี่ยเฮ้ยรอดูนะอุ้ยผมได้ชุดแล้วคุณดูเรียบร้อยครับผมผมได้มาแล้วนะครับผมแพ็คนักแข่งทองนะครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมขอแคปก่อนเรียบร้อยนะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุดนักแข่งทองนะครับผมเราไม่ต้องไปเสียเหรียญแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บเหรียญไว้เป็นแลกกิจกรรมอื่นกันดีกว่านะครับผมแล้วก็มีโทเค็นสองสองสองนะครับผมสวยมากเลยนะ สวมใส่เลยนะครับผมเฟี้ยวจัดเสียไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรเองนะไอดีนี้โอ้โหคุ้มๆเลยนะส่วน ice wall นะน่าจะเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อุ้ยค่าอุ้ยโอ้ยโอเท่ไหมเนี่ยเท่เท่หรือเบียวเนี่ยไว้ก่อนแล้วกันนะส่วนกระเป๋านะอุ้ยกระเป๋าเท่ผมอยากได้อยู่นะอืมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนผมขอดูหน่อยนะโอ้โห โคตรจ้าบเดี๋ยวลองแต่งหน่อยอ่ะแต่งแบบสายให้สายให้ ไฮไหมเนี่ยคนดูรู้นะว่าไฮหรือเปล่าเนี่ยไฮไหนเนี่ยไม่รู้ว่าไฮไหนนะแต่เท่อยู่นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอื่นกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะกิจกรรมนี้ก็เป็นท่าไม้กวาดนะอืมท่าไม้กวาดเนาะไม่เท่าไหร่อะท่าไม้กวาดอันนี้หรอเสื้อสเก็ตบอยเอาไหมเสื้อสเก็ตบอยสองร้อยหกสิบเก้าไม่ไหววะเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกิจกรรมนี้กันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจะใช้สูตรทางเทคนิคที่บ้านนะครับผมกดตามนี้นะล็อกสองอันนี้แล้วก็กดไปทีเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยโอ้โห นิดเดียวเกือบได้ไหนผมขอลองอีกรอบเอาจนกว่ามันจะแบบเก้าสิบเก้าหรือแพงอะ ice wall ไหมโอ้โหอ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงรอบท้ายละไปมาครับผมมาโอ้โหไม่ได้ละ ice wall เนี่ยรอบสิบเก้าสิบเก้านี่มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะแต่ไม่เอาแล้วกันไม่เท่าไหร่นะไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เอาเลยดีคนดูจัดอันนี้ดีกว่าไหมเพราะว่าเรามีสิทธิ์ได้สองกระบอกนะเดี๋ยวผมจะจัดพันห้าแล้วกันนะมา let's go มันมีเหรียญร้อยหนึ่งไหมไม่มีแล้วนะน่าจะเอาออกไปแล้วอุ้ยได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราสุ่มครบสิบครั้งเราก็จะได้การันตีอีกหนึ่งกระบอกนะก็จะเท่ากับว่าเราจะได้สองกระบอกอุ้ยได้แปดโทเค็นแล้วอ่ะอุ้ยเอาอีกได้ปะเอาอีกได้ปะโอ้โหไม่ออกเลยสองสองอันยะสองอันอุ้ยอุ้ยโอ้โห ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับผมตอนนี้นะ let's go ไม่ออกตอนนี้นะครับผมเราก็เหลืออยู่ พันเก้าร้อย แล้วนะครับผม let's go โอ้โหไม่ได้เลยนะอุ้ยพันเจ็ดแปดเก้านะสวยนะสวยนะอุ้ยได้ไปแล้วปะได้ไหมนี่ไม่ออกนะได้เก้าเหรียญนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้สักพันกว่าๆนะครับผมเก็บไว้ทำอ่าเก็บไว้ปั้น ไอ ดี รอบหน้าแล้วกันนะครับผมมาสุ่มให้ได้อีกหนึ่งโทเค็นนี่จะออกไหมเนี่ยอีกหนึ่งโทเค็นนะผมไม่ออกเลยนะหนึ่งโทเค็นท้ายมาครับผมการันตีปึ๊บอืมปืนอะไรครับผมปืนอะไรปืนอะไรโอ้โหกอซ่า ได้ไหมกอซ่าเหรอก็ได้อยู่อุ้ยได้มาสิบอันเนี่ยเห็นไหมผมว่าแล้วมันต้องได้สองกระบอกนะครับผมซึ่งถ้าในนี้อะไรที่น่าสนใจนะจริงๆอ่ะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง น่าจะเท่เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่เท่น่าจะดีส่วนปืนเนี้ยน่าจะเฟี้ยวเพราะผมชอบท่ามันนะเดี๋ยวผมจะเปิดท่าให้ดูนะไม่รู้นะว่าผมเลือกถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแลกก่อนแล้วกันเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะมันชื่อว่าอะไรอ่ะไม่รู้นะไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ว่าผมชอบปืนมันนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมได้ปืนเวลอัพมาอีกสองกระบอกนะครับผมก็เก็บไว้ให้น้องๆคนดูนะครับผมใครที่แบบอยากได้ดีนะครับผมรอเลยนะสิ้นปีนี้อาจจะแจกนะน่าจะแจกแหละไม่ไม่อาจจะน่าจะแจกนะก็รอให้ทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดติดตามไว้นะครับผมก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนี่เป็นไงก็เราจะเหลือไว้อีก หนึ่งพัน นะครับผมอีก หนึ่งพัน เพชรต้นๆนะก็เก็บไว้แล้วกันเพราะว่าวันนี้เราค่อนข้างจะมากับดวงนะเพราะว่าชุดเราก็ได้มาราคาถูกนะแถมได้ปืนเวลมาหนึ่ง สอง สามนะครับผมปืนสามเวลนะมีหมัดด้วยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ในวันนี้นะครับผมสำหรับการปั้น ไอ ดี วันนี้นะใครที่แบบอยากให้ผมมาปั้น ไอ ดี แบบนี้อีกนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับผมก็รีบเอาโค้ดไปเติมนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้โค้ดนะครับผมก็ต้องรีบมาดูคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมเวลาลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ